ทักทายสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็เงียบกริบอะ เมื่อคืนนี้น้องทองเพิ่นก็มา ทอง สบายดีพี่น้องเด้อ
สบายดี
เอาหมวกลงก่อน สิไปเฮ็ดเวียกหรือบ่
โดย
คือน้องทองเพิ่นมื้อนี้ให้เพิ่นเอารถจักรไปพี่น้องเอ้ย การตัวให้เพิ่นเอารถจักรเที่ยว เอามอเตอร์ไซค์เที่ยว <coughs> ตอนประมาณ จะว่าไว้แล้ว 5 โมงก็มาอยู่บ่
โดย
เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้อง ไปฮับเพิ่นเมื่อคืนนี้ ฝนตกห่ำ วันเกิดน้องเมฆเด้เมื่อคืนนี้นะ ก็ไปซุมแซวแม่โพงกันอยู่พุ้นแหละ จักโมงไปก็ไปนะ จักโมงไป
ประมาณ 8 9 โมง
เมื่อจะไปเฮ็ดเวียกจักโมง ฮะ สิไปละ
7 8 โมง
ไปเฮ็ดเวียกแล้วเหรอ
โดย
ไป ให้เพิ่นเอารถมอเตอร์ไซค์ไปพี่น้องเอ้ย คอยขี่เด้อ รถเอาไว้ห่มรถท่องเด้อ เอาเข้าไว้ในห่ม ล็อกคอไว้ ใจบ่ ล็อกคอไว้ เขียวเฮ็ดเวียกก็เมื่อแล้วก็เขียวมา ไป ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย บ่มีไผอยู่ก็ เอา น้องนัดบ่อยู่แล้วก็เล่าที่มา แล้วมาอยู่นอนเป็นเพื่อนแม่น้อยเนาะ มื้อนี้ก็ให้เพิ่นไปขี่รถไปเฮ็ดเวียก บรรยากาศพี่น้องเอ้ย กำลังฮ้อน ต้นเศรษฐีต้นนี้ก็งามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ต้นเศรษฐีนี่ เห็นบ่ งามเลย ขึ้นสูงก็ฮอดสายไฟก็จะตัดขึ้น อากาศก็ดีอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากินกาแฟยามเช้า กาแฟเป็นกาแฟดำนะพี่น้องเอ้ย กาแฟบ่มีน้ำตาล ตัวนี้ก็เป็นชา ชาอีสังก็ เพิ่นว่าชาแม่แย้ม ชาแม่เยิ้มบ่ วันกิน มันโฆษณาหยังดีก็กินไปพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ นี่ชา ให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง ชาลดน้ำตาลเพิ่นว่า อันนี้ก็ไข่ดาว กินกับกาแฟตอนเช้า ไข่นี่ก็ไข่ ไอ้ ไข่หลังบ้านนะ ไข่อยู่ฮังนะพี่น้องเอ้ย ไข่เป็ดพ่อวันน่ะเลี้ยงนั่นน่ะเนาะ กินใส่พริกไทย ใส่ซอสเนาะ ข้าวจี่ขนมปังยังถ่า รถเข้ามาขายบ่เห็นมาจักเทื่อ ตอนเช้าเฮาเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย ไปกินกาแฟ เฮากินกาแฟตอนเช้า เฮาต้องกินหยังก่อนสักอย่างหนึ่ง ให้มันมีในกระเพาะ คันซั่น โอ้โห บ่ได้พี่น้องเอ้ย แสบกระเพาะ แล้วกาแฟดำมันเป็น จังกับเพิ่นหมอเพิ่นถามก็แม่นดอก เพราะว่าก็เคยกินแล้วก็เป็นกระเพาะ เจ็บตอนช่วยๆมาเจ็บกระเพาะก็ต้องกินอาหาร หวานแต่ก่อน บ่คายแล้วก็ขนมเลยพี่น้อง มื้อนี้นั่งถ่าอยู่ หน้าบ้านเนี่ย บ่เห็นไอ้ปลาตังกอกตังโกไอ้ข้าวจอกข้าวจีมาขายพี่น้อง กินนี่แล้วจนที่สวยกันข้าวคั่วพี่น้องเฮ้ยเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก เนาะ เบิดแล้วแม่น้อยก็ นั่งนอนบ่ทันตื่น ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นนอนเลิกเด้ เมื่อคืนนี้วันเกิดน้องเมฆ สมรมมีบ่าวเพชรสาวมน อ่อนน้อยอ่อนใหญ่ พ่อหวันแม่น้อย ไอ้มอน แล้วก็ ไปอีก ลูกสาวพ่อยแหละ ขี้เหล้านะ พลังกะน่า เนาะ ก็อยู่ประมาณ เที่ยงคืนพุ่นน่ะ เมื่อคืนนี้นะเนาะ Happy Birthday น้องเมฆเพิ่น อีก 2 มื้อก็สิลงเมือบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานน้องนักก็ ไปเรียน เมื่อวานนี้ตาตารางถึงเรียนคาบแลง เนาะ มา กิน อาหารเช้านำกันพี่น้องเอ้ย กาแฟ จุบๆ เนาะ ไข่นี่ประมาณก็บ่ได้ดาวเลยพี่น้องเอ้ย เวฟเอา เนาะ เวฟใส่ไมโครเวฟเอา มันบ่มีน้ำมัน บ่ใส่น้ำมันเด้ ก็คือกันกับไข่ดาวนะ เฮาตั้งเวลาใส่เอาเนาะ ไปผ่านร่างไฟ เตรียมหม้อเหมือนกันนี่เนาะ เป็นไอ้ ทอดกินกับกินน้ำมันอะไรแบบนี้ ปกติเรากิน กาแฟดำมันใส่บักนาวพี่น้องครับ บักนาวเบิด เอาส้มตำกินไปแล้วคืนนี้ เนาะ เสียงรถ ผ่านหน้าทางพี่น้องเอ้ย เพื่อนเมื่อวานนี้ เพื่อนติดแคมทาง เพราะว่าทางเส้นนี้เป็นทางเส้นยุทธศาสตร์ เลข 43 ใต้ เนาะ ขึ้นใต้ลงเหนือต้องผ่านบ้านหน้าบ้านพ่อวันเนี่ย แต่อยู่แคมทางก็เสียงดัง เนาะ มัน ກິນຫຍັງໃຫ້ແມ່ນ້ອຍ?
ຊາ.
ຊາ ຊາເພື່ອສຸຂະພາບ.
ຊາເພື່ອສຸຂະພາບ.
ຄິດຮອດລູກສາວແນ່ນອນເນາະ. ຄິດຮອດບໍ່?
ຄິດຮອດເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂທຫາລູກແລ້ວບໍ່?
ໂທແລ້ວມື້ເຊົ້ານີ້. ເພິ່ນຮຽນ ມີຮຽນ 10 ໂມງເພິ່ນວ່າ.
ຮຽນເປັນຊົ່ວໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຮຽນເປັນຊົ່ວໂມງເອົາເນາະ. ມີແຕ່ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນວ່າ. ເອົ້າ ຄືວ່າຊັ້ນເນາະ.
ພວກເຂົາໄປບຳລຸງໃນພະນັກງານເດ້.
ປະລິນຍາເດ້ເນາະ.
ພະນັກງານເຂົາໄປເຊື່ອມຕໍ່.
ນາງທອງເດ້. ມາບໍ່ເຫັນນາງທອງ ເອົາລົດ
ໄປແລ້ວ ເອົາລົດຈັກໄປ.
ເອົາລົດຈັກ
ໄປ ໄປສົ່ງ. ວ່າເຮົາຊິໃຊ້ ເຮົາຊິໃຊ້ກໍໄປແວ່ເອົາ.
<coughs> ລາວເວົ້າຈັ່ງຊີ້ໄດ໋ ລາວຢາກອອກໄດ້ ເພາະວ່າເດີ ເດືອນໜ້າກໍຊ່າງ ລາວຢາກອອກ ຈະເຮັດຂາຍ ເຮັດວຽກຂາຍເຄື່ອງກໍຊ່າງ ລາວບໍ່ຕ້ອງບັງຄັບຈິດໃຈລາວດອກ ລາວຢູ່ຍາກລາວວ່າ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ຍາກໃຫ້ລາວອອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍບໍ່ບັງຄັບດອກ.
ມັນຫຼາຍຄົນ.
ຂ້ອຍອີ່ຕົນລາວ ລາວກໍສ່ຳລູກຂ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງໄດ໋ເນາະເຮີ້ຍ. ແມ່ນ. ລາວກໍສ່ຳຄົນ ສ່ຳຄົນໃນສະມາຊິກ.
ໂອ້ ຈົ່ມລະຕິ?
ຈົ່ມ ເວົ້ານຳຂ້ອຍວານນີ້ແຫຼະ ອັນນັ້ນ ອັນມື້ກ່ອນນັ້ນ. ໄປສົ່ງເພິ່ນແລ້ວເພິ່ນວ່າ ອັນຂ້ອຍຖາມເພິ່ນ ຖາມຄວາມຮູ້ສຶກເພິ່ນວ່າຢູ່ນັ້ນມັນເປັນຈັ່ງໃດແດ່ ອັນຄັບທີ່ຢູ່ໄດ້ ຄັບໃຈຢູ່ຍາກ. ໂອເຄ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ.
ທຳງານມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້.
ແມ່ນ້ອຍຊິບໍ່ບັງຄັບເດີ ຂ້ອຍລະວ່າຊີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແມ່ນ້ອຍຊິບໍ່ບັງຄັບ ຄັນວ່າບໍ່ຢາກເຮັດກໍອອກ ຫາງານໃໝ່ເຮັດເນາະທອງ.
ໃຫ້ມາ ໃຫ້ມານີ້ມາ ຂໍເຮັດແນວໃຫ້ມັນ ໃຫ້ໄປເລາະຂາຍໃສ່ຖົງ ໃສ່ຖົງ ເປັນຖົງ ເປັນຖົງ ໄປເລາະຂາຍ.
ລົດຈັກເຮົາກໍມີເນາະ.
ໃຫ້ລາວໄປເຮັດເປັນຖົງ ເປັນຖົງ ເຮັດໃຫ້
ເຮັດຫຍັງແຫຼະ
ຕາມນີ້ແຫຼະ. ຟັງເບິ່ງກ່ອນ
ນັ້ນເຂົາຮູ້ເດ້
ຫາວິທີເຮັດໃຫ້ລາວ ໃຫ້ລາວໄປຂາຍເຄື່ອງໃສ່ເລາະຂາຍ
ໂຮງໝໍເນາະ.
ຂີ່ລົດຈັກ
ໄປເນາະ
ເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ຫຼືວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ ໄປເລາະຂາຍນະ.
ເງິນຄຳກະ
ຫຼືວ່າຊື້ຖົ່ວຊື້ຫຍັງມາຕົ້ມມາຫຍັງ
ຊື້ຖົ່ວ ຊື້ໝາກສາລີເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ ຊິໄດ້ເລື່ອງຢູ່ບໍ່ ເຮັດແບບນັ້ນນະ?
ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງກັນ.
ໃຫ້ລາວຂາຍເຄື່ອງຢູ່ນຳຫວຽດດີກວ່າຂາຍເສື້ອຜ້ານະ.
ອໍ ຄັນມີໝ່ອງເຮັດກໍເຮັດແຫຼະ.
ມີ 2 ລ້ານປາຍຜູ້ໃດເຮີ້ຍ ຂາຍເສື້ອຜ້ານະ ງ່າຍໃດ໋.
ຕອນນີ້ກໍ
4 ໂມງເຂົາເລີກໂລດ.
ດຽວນີ້ກໍເຮັດໄດ້ແລ້ວ ເບິ່ງສະຫຼາດຂຶ້ນແລ້ວ ມັນສະໝອງແລ້ວ ສະຫຼາດຂຶ້ນແລ້ວ ສະໝອງມັນກໍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນ.
ເວົ້າເລື່ອງນາງທອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຂາຍເຄື່ອງ
ເພິ່ນລະບາຍຢູ່ນຳຂ້ອຍ ມື້ນັ້ນຂ້ອຍວ່າ ອົດເອົາທອງ ດຽວຮອດນີ້ນະ ໝໍຊິສິ້ນເດືອນແລ້ວ ອີກ 10 ປາຍມື້ ຖ້າວ່າອັນບໍ່ຢາກຢູ່ກໍບໍ່ຢູ່.
ສະເພາະເພິ່ນຢາກມາດອກແຕ່ລະມື້.
ລາວເວົ້າວ່າ
ສະເພາະເພິ່ນຢາກມາແຕ່ລະມື້ໃຫ້ໄປຮັບ ໄປຮັບ.
ຢາກມາໄດ້ແຕ່ລະມື້ນັ້ນ ເລີ່ມຢາກມາແລ້ວແຕ່ລະມື້ ຢາກມາກໍໂອເຄ ຂ້ອຍວ່າຢາກອອກກໍອອກ ຂ້ອຍລະວ່າຊີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂ້ອຍກໍບັງຄັບລາວຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງບັງຄັບລາວ ອີ່ຕົນລາວ ລາວກໍສ່ຳລູກເຮົາຫັ້ນແຫຼະ. ຄັນວ່າລາວເຮັດແລ້ວລາວບໍ່ສະບາຍໃຈກໍອອກ ມາຫາເຮັດວຽກໃໝ່ ບໍ່ໄດ້ອຶດວຽກເຮັດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດືອນ 2-3 ລ້ານນະ ມີຢູ່ເດືອນ 2 ລ້ານປາຍນະ ໄອ້ວັນ.
ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ອັນເດືອນໜຶ່ງ
ອັນນີ້ລະເດືອນລ້ານຫ້າ ມັນກະຢ່າມັນຢ່າ.
ພໍເພິ່ນມາແລ້ວ ພໍ່ຕະພົງ ລາວເອົາເງິນໄຫຼເງິນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ແຕ່ດົນແລ້ວ.
ເຂົາໂອນມາໃຫ້ເດ້.
ລາວມາເອງລາວ ບ່າວນະ.
ບ່າວນະມາ
ລາວມາແທກ ລາວຊິເຮັດກຳແພງຂຶ້ນມາໄດ້.
เฮ้ย อันข้างเฮาเขาสิเฮ็ดกำแพงคือกันได๋
ก็ดี แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด
เออ ดีเด้อข่อยว่า บังโลด ข่อยยังบ่อยากเห็นนี่ บังโลดเนาะ
แม่น
แฮงดี โอ้ย คักแล้ว เขาเฮ็ดโลด ข้างนั้นก็เฮ็ด ข้างเฮาก็เฮ็ด ข้างโน้นก็เฮ็ด เฮ็ดก็ดี เฮ็ดโลด เฮาก็อันยาม
บอกลาวจ้าง บอกลาวจ้างเรื่องกำแพงเด้
ฟังเบิ่ง ลาวจ้างอัน คือว่าลุงลาว
ลุงลาวเองนะเป็นช่าง
ลุงลาวเองเป็นช่าง ลาวเอาลุงลาวมาเฮ็ด บอกว่าช่างแหละ
นั่นแหละ มันมีช่างเลย
ลุงเขาเองเฮ็ดหั้นนะ
นี่ก็คัก คันเฮ็ดกำแพงแล้ว ผู้ดีสองสามข้างเลยคัก
เขาเฮ็ดได้ เฮาก็สบายอยู่แล้ว
ซื้อกระแจ
รถเฮาก็ไว้หลังบ้านก็ได้อยู่เลย นี่ไว้นี่ก็ดึง โอ้ บ่ได้
ซื้อกระแจลูกหนึ่ง
นี่ไว้นี่ เออ
เฮือนครัวบ่ล็อกบ่ได้เด้
ซื้อกระแจ
เฮือนครัวเขาเข้าไปเอาจักไมโครวอกโครเวฟ ใช้ทั้งเงิน มีแต่ของสำคัญ นี่จะว่าจะล็อกแต่หน้าบ้านบ่ได้เด้ ล็อกเฮือนครัว
เออ
ซื้อมาลูกหนึ่งกระแจ
ลูกหนึ่งซื้อมาอยู่ในห้างอันน่ะ ทุกอย่าง 10 พันนั่นแหละ
ฝนมื้อเช้าก็แย่ๆ หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้
มันคือบ่เซาจักเทื่อเนาะ มันต้อง
อะไรจะว่า
ธรรมดามันวิดยามฝนเลยนะพี่น้อง เดือน 10 ลาวแหละ นี่คือเดือน 10 เดือน 11 แล้วนี่
เริ่มหนาวเลยเด้ นี่
เริ่มลมหนาวออกมาแล้ว
หน้าบ้านเงียบกริบบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีไผอยู่ ได้หยังกินตอนเช้าเจ้า ได้หยังกินตอนเช้า
อ่อมหอยใส่อันผักขม ผักอีตู่กันกับเขา นางมุ่นหอยไปซื้อมาเมื่อวาน
อ๋อ หอยขมบ่ ตักไว้กินจักถ้วยเด้อ ตักไว้กินจักถ้วยเด้อ
เออ ก็ไปมากินเนี่ยใส่แล้ว
ฝนย้อยเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกบ่อุ่นน้อย
ฝนย้อยแล้ว ฝนย้อยแล้ว ไป โอเคพี่น้องเอ้ย ลาก่อนคลิปนี้พี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี สบายดี